สวัสดีครับ แฟนๆ ชุดขยันหวยฮานอยนะครับประจำวันที่สิบสอง เดือนแปดปีหกสามนะครับ ก่อนอื่นท่านที่เข้าชมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้าตุ้มด้วยนะฮะ วันนี้วันแม่นะครับวันที่สิบสองสิงหา ปีหกสามนะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินะก็กราบสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับขอสุขภาพแข็งแรง กับทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคครับมาดูผลเมื่อวานเลยนะฮะผลเมื่อวานเลขที่ออกตามนี้เลยนะครับ มีทั้งสามน้อยนะฮะสามน้อย น้อยพิเศษก่อนนะสามสองเจ็ดเจ็ดหกนะครับ สามสองเจ็ด สองได้สองเจ็ดนะเจ็ดหกไม่มีนะฮะ หนึ่งสองแปดอันนี้เสียดายสามตัวนะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จับออกมาไม่ถูกนะไปจับแปดสองห้านะ มีหนึ่งที่จริงมีหนึ่งน่าจะดึงดึงมาด้วยเนาะ แต่วันนี้จับใหม่อีกทีนะฮะ หนึ่งสองแปดสามหกนะครับ ก็จะได้สองแปดนะครับแปดสองนะครับ อืม ปึ๊บอ่า ส่วนน้อยตอนนี้ น้อยที่ไอ้น้อย วี พี หกเก้าเก้าห้าเจ็ดนะครับ อืมเราจะได้ที่เจ็ดห้าตรงนี้นะครับ เข้าอยู่สามนะครับหนึ่งสองสามนะ จากหกเข้าไปสามตัวเลขก็ พอใช้ได้นะครับ ส่วนมากจะเข้าข้างบนนะเข้าข้างบนนะฮะ นี่เข้าข้างบนสามเหมือนกัน ก็เข้าข้างบนนะฮะส่วนมากจะเป็นข้างบนนะฮะ ก็ลองดูนะ ชุดนี้ก็ สวยงามเหมือนกันนะ อ่ะโอเคได้ไหมครับวันนี้วันที่สิบสองนะครับ รู้สึกว่าตัวเลขจะเหมือนเดิมนะ ตัวเลขจะเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย งั้นเราจับใหม่นะครับวันนี้ กลุ่มที่หนึ่งคือสามเก้ากลุ่มที่สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สองศูนย์ห้านะครับ สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สอง สี่ห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งห้า แปดสองแปดห้าแล้วก็ สองห้านะครับ เอาตัวเด่นวันนี้นะฮะเด่นวันนี้เด่นอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ เด่นเลขห้าเอา เลขห้าเหมือนเดิมนะห้าหนึ่งสามเมื่อวานเป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเอาหนึ่งห้าสามเหมือนกันนะ งั้นจับที่เลขห้าเลขเดียวนะครับวันนี้ เลขห้านะครับ เด่นมากที่สุดเลขห้านะครับศูนย์ห้านะครับ สี่ห้านะฮะ เจ็ดห้านะครับ หนึ่งห้า แปดห้าแล้วก็ สองห้านะครับ อ่าส่วน V shape นะครับ ตัวเดิมตัวแรกก่อนสามเก้าศูนย์นะครับ หาตัวเด่นให้เจอนะนี่มีเก้าเลยนะ สามเก้าศูนย์แปด ตัวเด่นวันนี้เลขเก้านะเลขเก้าแล้วก็เลขห้านะครับ เลขเก้าแล้วก็เลขห้า สามเก้าศูนย์นะ เก้า สี่เจ็ดนะครับ จับให้อีกตัวนะครับหนึ่งแปดสองเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็แปดสองห้า ท้ายนี้นะครับ เก้าเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ อืม นะครับ วันนี้เอาเพียงเท่านี้แหละครับ ดูกระชับขึ้นมานะ เน้นที่เลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับเลขห้ากับเลขเก้านะ เก้าก็อยู่ในวงนี้นะครับเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่นะครับ เก้าศูนย์สี่นี่มีศูนย์กับหก เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่เจ็ด ใส่ไปด้วยครับศูนย์สี่เจ็ดนะฮะ นะครับ อ่ะโอเควันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชุดที่ใกล้เคียงที่สุดนะดึงสามตัวออกมานะครับ นะครับเอาท้ายคลิปนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีวันแม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ